สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์เป็นวันพักผ่อนสบายๆยามเช้าแบบนี้นะครับเรามารับชมรายการเพื่อสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมไปพร้อมๆกันนะครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
เมื่อพูดถึงอาหารฮาลาลหลายคนคงนึกถึงข้าวหมกหรือว่าซุปหรืออาหารประกอบไปด้วยเครื่องเทศหรือเครื่องแกงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอาหารฮาลาลนั้นมีอยู่ทุกที่แม้แต่อาหารจีนก็คืออาหารฮาลาลด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิถีวัฒนธรรมนะครับของอาหารบนดอยแม่สลองในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ร้านอาหารจีนยูนาน ซึ่งแน่นอนล่ะครับร้านอาหารจีนนั้นที่เป็นฮาลาลเราหาได้ยากแต่ที่นี่มีครับบนดอยแม่สลองและร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับสุกี้มาล่าครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นมาบนดอยแม่สลองนะครับซึ่งมา ที่ร้านร้านหนึ่งครับซึ่งมีเรื่องราวนะที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวและมีอาหารที่ขึ้นชื่อนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือร้านมูซาซากุระนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เจ้าของร้านอยู่กับผมแล้วนะครับคุณพี่มานีจ่ายแก้วครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะ วะอะลัยกุมสลามทุกท่านค่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากที่ได้มาเยี่ยมเรามุสลิมเราอยู่ที่บนดอยนะคะ
ครับผมฮะ พูดถึงที่มา ของร้านนี้เป็นยังไงครับเรา ได้ดำเนินการมา มากน้อยขนาดไหนแล้วครับหรือว่ายังไง
ที่นี่เหรอคะ
ครับ
ที่นี่ที่จริงก็รุ่นพ่อก็จะเป็นรุ่นค้าขายแหละ
อ๋อครับ
พอรุ่นพ่อก็จะเป็นขายซาลาเปา
อืม
พ่อก็เป็นรุ่นแรกที่มุสลิมมาอยู่ที่บนดอย
อืม อ๋อครับ
เราก็จะเป็นรุ่นที่สองและพี่ๆเขาก็จะเป็นรุ่นแรกเกิดที่นี่เลย <laughs> อายุเราก็ประมาณอยู่ที่นี่มาเก็บ60
อ๋อครับ ครับครับผม
ปีแม่สลองประมาณมีประวัติมา60 ปีค่ะ
อืม ครับผมฮะก็เรียกว่าเป็นคนแม่สลองโดยกำเนิด <laughs> ต
แม่สลองโดย <laughs> ค่ะ
อนนี้อยากให้ พี่มณีได้แนะนำก่อนนะครับว่า
ค่ะ
อาหารบนโต๊ะตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้างหน้าผมเห็นเหมือนข้าวต้มเป็นยังไงฮะ
อ๋อ ข้าวต้มเป็นข้าวต้มเห็ดหอมไก่ก็ถ้ามาพักที่เรา
อือฮึ ครับ
ก็จะได้มีเลี้ยงข้าวต้มและผัดหมี่ยูนานก็ขึ้นชื่อสองอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ครับผมผัดหมี่ยูนานคืออันนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะผัดหมี่ยูนาน <laughs>
อืมครับครับผมฮะเป็นแล้วเส้นหมี่นี่เป็นไงเราซื้อหรือเราทำ
เส้นหมี่นี่ก็เป็นมุสลิมเราทำเหมือนกันค่ะเป็นญาติทำเอง
อ๋อทำเอง อ๋ออันนี้เป็นอะไรฮะ
เนื้อตุ๋นบะหมี่เนื้อตุ๋นยูนานค่ะ
บะหมี่เนื้อตุ๋นยูนาน
ยูนานใช่ใช่เขาเนื้อตุ๋นเขาจะคล้ายๆไม่เหมือนมัสมั่นอะไรพวกนี้ของเราจะมีเป็นกลิ่นยูนานเราค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เนื้อตุ๋นนี่ก็สามารถทานได้กับมันโถเป็นชุดเดียวกันกับมันโถก็จะขึ้นชื่อ <laughs> ค่ะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ฮะ ครับมันโถคืออันนี้
ค่ะค่ะมันโถ
มันโถนี่เราทำเองหรือเปล่าฮะ
ทำเองค่ะ
ทำเองด้วย
พี่สาวเป็นคนทำค่ะ
อืมเรียกว่าในตระกูลเลยแหละ
<laughs> แต่ในตระกูลตั้งแต่พ่อ <laughs> ตั้งแต่พ่อค่ะค่ะ
นะ ครับผมฮะฮะฮะ มันโถเนี่ยส่วนมากเท่าที่ผมทราบมันต้องทานกับแกงหรืออะไรมีไหม
เออ แกงเนื้อวัวค่ะม
อ๋ออันนี้อ๋อีโอเค
แกง <laughs> ค่ะ
ครับผมฮะฮะ
คู่กับแกงก็ขึ้นชื่อกันค่ะค่ะจะอร่อยค่ะ
ทานคู่กัน อืมทานคู่กันเขาบอกว่าถ้ามาร้านมูซาซากุระเนี่ยไม่สั่งไม่ได้เลย
เออไม่สั่งไม่ได้เลยก็แนะนำก็จะเป็นสุกี้เนาะ <laughs> ใช่
คืออะไร อ่า สุกี้อ่า สุกี้เป็นไง
สุกี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งจะเผ็ดเป็นหม่าล่าแล้วฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำใสค่ะแล้วขึ้นมาบนดอยพอดีบรรยากาศมันหนาวเย็นเลยมาทานร้อนๆค่ะ
อ๋อ หนาวหนาวใช่ อ๋อครับ
แล้วก็ทานน้ำซุปเราชอบเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีนก็
อืม
ทานเป็นน้ำซุปไก่ดำก็มีค่ะ
ครับผมฮะเป็นสุกี้หม่าล่า
<laughs> หม่าล่า แบบจีนๆ <laughs> เอาเข้ามาเลย
อืม หม่าล่านี่เราเอามาเข้ามาเลยหรือเปล่า จากจีนเลยโอ้
มีใช่ใช่ใช่
ครับ
มีของเป็นมีของมุสลิมเรามี
อ่าฮะฮะ
ค่ะฮาลาลทุกอย่างค่ะ
ที่นู่นนะฮะที่จีน
ใช่ใช่จีนมาก็มีฮาลาลเลย
อืม แสดงว่า มันก็อาจจะต้องเผ็ดร้อนนิดๆนะ
ใช่ใช่
อ่าหม่าล่าครับ
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าค่ะเกี๊ยวซ่าทำเองค่ะ
เกี๊ยวซ่านี่เราทำเองไหม อืมเป็นไส้อะไรฮะเป็นไส้อะไร
ทำเองเป็นไส้ไก่ค่ะไส้ไก่
อืม
เกี๊ยวซ่านี่ก็จะที่ร้านก็จะขายดีที่สุด <laughs> ค่ะ
เหรอครับเหรอครับอืม
ที่จริงนอกจากที่แนะนำ
ครับ
เราก็จะมีอาหารตามสั่งหลายๆอย่าง
อืม
ที่ถ่ายยังไม่ได้เตรียมไว้เลยเนาะ <laughs> ถ้าเราอยากทานเป็นอาหารตามสั่งยูนานก็ได้ค่ะเป็นโต๊ะจีนอ่ะ
ครับครับฮะ ก็ได้ อ๋อ ท่านผู้ชมครับที่ผมนั่งอยู่กับพี่มานีเนี่ยนะฮะบนโต๊ะ ดูมีอาหารหลากหลายแต่ก็เป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นะยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ที่ขึ้นชื่อที่นี่นะถ้ามาแล้วไม่อยากให้พลาด
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือสุกี้
สุกี้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะฮะสุกี้หมาล่ามีทั้งน้ำใสด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณมานีฮะที่เราถ่ายทำเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ถึงรอมฎอนนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อันนี้รอมฎอนนี้นะฮะถ้าว่าทุกอย่างคลายโควิดไม่มีนะฮะแล้วก็สามารถดำเนินไปได้เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าจะมีโอกาสเปิดให้บริการกับพี่น้องไหมครับ
อ๋อคงจะได้อยู่ค่ะถ้ามีโอกาสก็แต่ถ้าท่านที่จะมาเที่ยวก็โทร
ครับ โทรก่อนได้ไหมฮะหมายเลขโทรศัพท์เท่าไหร่ฮะ
ขอโทรก่อนยิ่งดี ค่ะ 0849860958 ค่ะโทรติดต่อเบอร์โทรจะได้ดีกว่าค่ะยิ่งเป็นโต๊ะจีนอะไรพวกนี้ก็โทรสั่งก่อนจะได้เตรียมให้ยิ่งครบมาเยี่ยมมุสลิมเราประมาณมีอยู่กัน30หลังคาค่ะแล้วก็มาเชิญชมแบบอากาศหนาวๆบรรยากาศนี้ที่ดีที่สุด
ครับ อากาศดี
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมฮะก็มีมัสยิดมีชุมชนมุสลิม
ค่ะมีมัสยิดแล้วก็มีชุมชนมุสลิมของเรานะคะ
ครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะขึ้นมานะฮะก็ติดต่อมาก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อพูดถึงการศึกษาถือว่าเป็นความจำเป็นของทุกคนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรากฐานส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับเมื่อพูดถึงการศึกษาก็จะคู่กับทุนการศึกษา มีหลายที่หลายมหาวิทยาลัยนะครับที่พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนการศึกษาวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับจะมาแจ้งกับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับในเรื่องของทุนการศึกษานั่นก็คือทุนจุฬาราชมนตรีทุนจุฬาราชมนตรีมาอย่างไรเป็นแบบไหนวันนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะกับท่านผู้อำนวยการหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการการบินมหาวิทยาลัยเกิกนะครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์กัปตันอำพล ขำวิไลครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านอาจารย์สมานและพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ
ครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการและก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับอาจารย์นะฮะซึ่งได้รับแต่งตั้งล่าสุดเป็นผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกริกฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับอันนี้ครับ
ขอบพระคุณครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับผมฮะเอาละครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นที่ พี่น้องประชาชนคนทั่วไปเนี่ยกำลังรอเราคุยกันอยู่นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆหลานๆนะฮะที่กำลังเรียนหรือว่ากำลังศึกษาอยู่นะอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงที่มาของทุนจุฬาราชมนตรีซึ่งดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะครับว่ามีที่มายังไงครับถึงได้มีทุนนี้ขึ้นมาครับ
ครับในส่วนของทุนจุฬาราชมนตรีเนี่ยนะครับก็ปีนี้เป็นปีที่2นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเกริกเราได้เห็นความสำคัญว่านักศึกษามุสลิมทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับที่มีความสนใจมีความต้องการที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับแต่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์เราก็เลยได้นำทุนเนี่ยมอบให้ทางท่านจุฬาราชมนตรี
ครับ
ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามอบไปทั้งหมด50ทุนนะครับโดยให้เด็กนั้นเข้ามาทำการทดสอบที่สำนักจุฬาราชมนตรีและก็เข้าเรียนในหลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัยเกริกนะครับพอมาในปีนี้นะครับเราก็เล็งเห็น
อืม อืม
ทางมหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นว่ามีความต้องการความสนใจของนักศึกษาเป็นจำนวนมากเลยเพิ่มจำนวนทุนขึ้นไปอีกเป็น250ทุนครับท่านอาจารย์
อืม อืมครับ
โดยมอบให้กับทางจุฬาราชมนตรีเป็นผู้พิจารณาคัดสรร
ครับผม
แล้วก็ส่งเข้ามานักศึกษาทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเกริกแต่ว่าเราก็จะมีการแบ่งเป็นกลุ่มทุนนะครับหมายความว่า
ครับ อืม
ใน250ทุนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นในแต่ละประเภทเช่นเป็นทุนในเรื่องของเด็กยากจนนะครับ
อืม
ก็จะเป็นต่างหากคือทุนเนี่ยนะครับอาจารย์มันจะแบ่งเป็น
อืม
100% นะครับก็คือเรียนฟรีเลยนะครับอันนี้ 5ทุน
อืม อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีทุนลดหย่อน
อืม
50% นะครับ
อืม
แล้วก็ 20% นะครับก็ลดหย่อนกันไปตามจัดสรรโควต้าของแต่ละ
อืม
กลุ่มเด็กนะครับ คือเราเปิดโอกาสพยายามเปิดโอกาสให้เด็กมุสลิมในประเทศไทยทั้งหมดนะครับทุกคนไม่ว่าจะจบสถาบันปนจบกศน.
ครับ ครับ อืม
จบวิชาชีพปวช.ต่างๆเนี่ยให้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมสอบชิงทุนในการศึกษาในครั้งนี้นะครับและที่สำคัญอันที่แปลกกว่าอย่างอื่นคือ
อืม ครับผมครับ
ท่านอาจารย์ได้ทราบข่าวใช่ไหมครับว่า
อืม
ช่วงหลังเนี่ยมี คนไทยที่เกิดในซาอุดิอาระเบียนะครับที่ไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้เดินทยอยเดินทางกลับแผ่นดินแม่
อืม
ก็เลยเราก็เลยพิจารณา
ครับ
ให้ กลุ่มนี้อีก50ทุนให้สำหรับเขาเพื่อกลับมาเรียนในเมืองไทยแล้วก็เราก็จะมีการสอนภาษาไทยด้วยครับอาจารย์ครับ
อืม ครับผมฮะเอาละครับเราพอจะรู้พื้นฐานแล้วนะครับว่าที่มาของทุนเนี่ยอย่างไรซึ่งไม่ได้เริ่มปีนี้แต่เริ่มเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะแต่เป็นจำนวน50ทุนแต่ปีนี้250ทุนนะครับโดยมีทุน 100% ส่วนหนึ่ง 50% แล้วก็ 20% ที่น่าสนใจที่จันได้พูดถึงคือว่าเป็นทุนส่วนหนึ่งที่จะให้สำหรับน้องๆเยาวชนคนที่เดินทางกลับมาจากแผ่นดิน ซาอุดีอาระเบียมาอยู่ในแผ่นดินแม่นั่นเองนะฮะเอาละครับทีนี้วิธีการเนี่ย เราได้เขาเรียกว่าเชิงรุกไหมครับว่าเราได้เข้าไปตามโรงเรียนต่างๆหรือจะเป็นปอเนาะนะฮะว่าเราแจ้งเขาเพื่อให้ส่งนักเรียนนักศึกษาหรือเราโยนภาระหน้าที่อันนี้ให้กับสำนักจุฬาราชมนตรีเป็นคนจัดการเลยหรือว่าอย่างไร
ครับในส่วนตรงนี้เราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือมีหนังสือไปยังท่านจุฬาราชมนตรีเพื่อให้ท่านนั้นได้มีหนังสือเวียนไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ในประเด็นที่2ผมก็จะออกเดินทางไปแนะแนวตามโรงเรียนกลุ่มเอกชนศาสนาอิสลามไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม อืม
ปอเนาะต่างๆก็ได้เดินทางและที่สำคัญคือเราจะใช้ในส่วนของทางโซเชียลมีเดียนะครับทาง Facebook
อืม
หรือว่าทางกลุ่มไลน์นะครับบรรดากลุ่มโต๊ะอิหมัมหรือโต๊ะครูต่างๆก็ให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผมฮะแล้วในส่วนทุนสนับสนุนเนี่ยเรามีทุนที่สนับสนุนในสาขาใดบ้างครับในอันนี้ฮะ
ก็ทุนที่เราสนับสนุนเนี่ยนะครับเราก็จะโฟกัสในส่วนของอิสลามนะครับเนื่องจากมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยแรกและมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่เปิดสอนในหลักสูตรบริหารธุรกิจอิสลาม นะครับก็คือเรียนทางด้านบริหารธุรกิจควบคู่กับทางศาสนาอิสลามโดยเราจะแบ่งกลุ่มเอกวิชาเอกออกเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1 ก็จะเป็นในเรื่องการจัดการบริการฮัจญ์และอุมเราะห์ก็เป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องหลักสูตรที่2ก็จะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมฮาลาล
อืม อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็โฟกัสไปในส่วนของ field ของอุตสาหกรรมนะครับเป็นผู้ประกอบการฮาลาลและผู้ดูแลทางด้านฮาลาลนะครับและกลุ่มสุดท้ายที่มาใหม่น้องใหม่คือการเงินอิสลามนะครับก็จะมี3กลุ่มวิชาที่อยู่ในสาขาบริหารธุรกิจอิสลามคือให้250ทุนเนี่ยนะครับเลือกเรียนใน3สายนี้3สาขานี้ครับ
ครับผมฮะอันนี้ยังพอเข้าใจได้ถ้าหากว่าเราเดินหน้านะครับไปชี้แจงกับโรงเรียนในลักษณะที่เป็น จนจบมัธยมปลายก็จะต่อมหาวิทยาลัยทีนี้ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะว่าถ้าสมมติเราเข้าไปตามปนโรงเรียนปนต่างๆเนี่ยเขาจะเข้ามาในช่องทางไหนยังไงฮะอันนี้
ถ้าใน field ของปนเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าเราก็จะเข้าไปหาโต๊ะครูหรือบบนะครับแล้วก็เราก็จะเฟ้นหา นักเรียนปนที่มีวุฒิกศนครับท่านอาจารย์
อ๋อครับครับ
ที่มีวุฒิกศน6นะครับเราก็สามารถให้เขานั้นสามารถเข้ามาสอบทุนได้นะครับซึ่งเนื่องจากหลักสูตรตรงนี้นะครับมันมีในส่วนของภาคปกติคือจันทร์ถึงศุกร์และภาคเสาร์อาทิตย์ถ้าน้องๆที่อยู่ปนไม่สะดวกจันทร์ถึงศุกร์ก็สามารถมาเรียนในช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ครับท่านอาจารย์
อ๋อครับผมฮะเข้าใจละในส่วนปนเนี่ยสำหรับคนที่ มีในเรื่องของกศนเขาก็มีสิทธิ์นะฮะในการที่จะเข้าสมัครสอบเพราะว่าเราจะใช้เทียบวุฒิม.6 ถูกต้องไหมฮะอันนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ครับผมฮะอันนี้การสมัครขอทุนเนี่ย นะฮะ ตอนนี้เราเริ่มดำเนินการหรือยังนะฮะหรือว่า เราจะปิดเมื่อไหร่ยังไงและคุณสมบัติของผู้ที่ขอทุนเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็คือว่าเราสามารถสมัครขอรับทุนนะครับได้ตาม เพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยเกริก
อืม
คุณสมบัตินี่ก็คือว่าเป็นผู้มีสัญชาติไทย นะครับจะเกิดที่ไทยเกิดที่ประเทศไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณนั้นมีสัญชาติไทยนะครับนับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่
อืม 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 อืม
6 ในเทอมสุดท้ายนะครับหรือจบการศึกษาวุฒิม.ปลายหรือเทียบเท่านะครับจากประเทศไทยก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้นะครับที่กพ.รับรองนะครับแล้วก็เป็นที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของตามกลุ่มเป้าหมายมันจะเป็นยากจนหรือเด็กกำพร้าหรือมัวหลักก็ได้ครับ
อืม อืม ครับผมฮะเราจะ หมายถึงว่ามีการคัดเลือกและประกาศผลผู้ที่จะได้รับทุนเนี่ยประมาณสักเมื่อไหร่ช่วงไหนครับ
ก็รับสมัครถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์แล้วก็จะประกาศผลผู้มีสิทธิสอบในวันที่ 9 กุมภาพันธ์แล้วหลังจากนั้นเราจะนัดอีกทีหนึ่งว่าเราดูสถานการณ์โควิดก่อนนะครับว่าเราสามารถที่จะไปจัดสอบที่สำนักจุฬาได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะใช้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทาง Zoom หรือผ่านทางออนไลน์แทนนะครับอาจารย์
ครับผมฮะเอาละครับในช่วงสุดท้ายนะฮะอยากให้ฝากถึงความห่วงใยของน้องๆนะที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ การเชิญชวนนะฮะที่ให้พี่น้องมา ร่วมสอบขอรับทุนในครั้งนี้ครับ
ครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆพี่น้องเยาวชนมุสลิมของเรานะครับที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ที่จะไปดำเนินการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับก็ขอให้เรานั้นลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรานั้นยังมีความรักนะครับมีความตั้งใจไม่อยากที่จะทิ้งศาสนาไป ก็มหาวิทยาลัยเกริกครับโดยหลักสูตรบริหารธุรกิจอิสลามก็เปรียบเสมือนกับเราว่าเรียนทั้งศาสนาและเรียนควบคู่สามัญได้วุฒิปริญญาตรีนะครับบริหารธุรกิจแล้วก็ได้ศาสนาด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศได้นะครับก็มหาวิทยาลัยเกริกเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้น้องๆลองมาสมัครสอบดูนะครับเพราะว่า 250 ทุนเนี่ยนะครับก็มหาวิทยาลัยโดยท่านอธิการบดีท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ท่านก็ได้มอบทุนตรงนี้เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจเพื่อเป็นการมอบโอกาสให้กับเด็กเยาวชนมุสลิมทั่วประเทศนะครับ
ครับผมฮะเอาละครับนั่นก็คืออีกแนวทางหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยเหลือกันนะครับในสังคมเพื่อให้น้องๆเยาวชนนะครับคนที่ขาดโอกาสนะครับได้มีโอกาสได้เรียนต่อหรือว่าได้ศึกษาต่อนั่นเองนะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์กัปตันอำพล ขำวิลัยเป็นอย่างสูงในวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาควรที่จะต้องตั้งใจเรียนเมื่อจบออกมาก็จะได้เป็นคนของสังคมที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองทำประโยชน์ให้กับตนเองครอบครัวและประเทศชาติต่อไปในอนาคตนั่นเองนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์เพื่อสร้างความเข้าใจในสังคมเพื่อวัฒนธรรม วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เรารับรู้หรือได้ยินมาคุณจะมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงและถูกต้องก่อนที่จะพูดออกไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพอเพียงแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งจะได้ชื่อว่าเขาเป็นคนโกหกคือเขาพูดทุกสิ่งในสิ่งที่เขาได้ยินมาบันทึกโดยมุสลิม